โอ้ โอ้ ละนอ นิทานเอ๋ย500ชาติโคดมมุม500ติดกันมาเป็นสัตว์เป็นสาเป็นนกกระทานกเขาขี้ข้านเว้านิทานบุญเพ่งใดเคยผ่านบ่มี ยาน โอ้ยนอนวล เอ้ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้ขันถูกท่านที่เคยผ่านสังคมเคยอบรมศึกษาว่าทำพระองค์กูสู่ในทางศีลหาเป็นเวลาหลายเส้นคงสิเห็นในบอนแจ้งแสงฟ้าสว่างมาจิตใจคนแห่งซาลาลอยถอยหลังเบานำบทศีลธรรมผู้ห้ามฮอนมีหน่อยจิตใจคนให้มันคอยคือกันจะเข้าก่อนขออภัยพี่น้องฉันสิเบาเรามาศาสดาองค์เจ้าบ่โคดุมออกบวชเทวทัตจากแย่งปองขาบ่เศร้าเลยเข้าไปดอกล่อมันอาสาศัตรูให้ข้าองค์ลาสาพอคิงเข้านั้นก็พอฟังความรอของมันลอยส่องให้ข้าพ่อเจ้าของจึงเสวยราชขึ้นเป็นเจ้านั่งแทนเทวทัตตั้งแกงหวังให้เสื่อมคุณเสียอาชาติเลยหลงกลในเสือคำมันเบาเอาบิดาตนเขาไปในกุ้งเล็กไงเอาไปขังคุกไว้บ่มีเรื่องอีหยังบาท่าเท่าจนเอามีดและเอาเกลือมาเอือบไว้พระองค์เจ้าสันสายฝ่ายวาลาซาเจ้าอาชาติศัตรูมีบุตรชายเกิดมาเข้านั้นพอแต่มองเห็นหน้าบุตรแต่คิดฮอดพอก็เลยรอบ่ได้เลยฟ้าวแล่นไปเข้าฮอดใกล้ในระหว่างกุ้งเล็กพอเลยมรณะตายบ่คล้องขึ้นใดเลยเสียใจไม่จนลมเป็นลมลมเท้าอัศจรรย์งืดงอปองขาพอตายมีแต่เรื่องโหดหายบ่เขียนใส่ล้านคำเขียนใส่หนังมาดำทรงยมพิบาลไว้ไผสนใจเสินพ่อรอฟังบัดสิว่าเทวทัตสีขาพระองค์เจ้าต่อไปมันเลยเข้าป่าไม้เหมือนเดินไต่หินผากึ่งเอาหินสีลาใส่องค์พุทโธเจ้าทำให้โลหิตซ้ำน้ำตีนนิดหน่อยเลือดบ่พอหยาดย่อยเพียงซ้ำกำดำแผ่นดินยาดูดซ้ำเอาทานเทวทัตลงไปอเวจีปองแปวไฟหอนนี่ละตอนนั้นล่วงโลสพปากหมอพระอินทร์สอแรงไว้ไผ่พลอยอันเอามันเป็นเรื่องแต่เขาเถ่าแก่ควรคิดสุภาษิตทั้งทำให้ห้ามฮอนตอนนี้เป็นคติสอนไว้ทอละพี่สุนพอ ขอพวกเศร้าพี่น้องอย่าปิ่นเทลังควายขอให้ประกอบด้วยนำผู้มีคุณกตัญญูทำแทนตอบตัวในต่างเจ้าอย่าให้คือความเบาอาสตุขาพอเทวทัตหลอกล่อพอให้เสือใสเทียบเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใส่ลักกินพิมมาเซนกับเกลือเปลี่ยนกันมันยืนผืนปันดินกับฟ้าหาวิธีแก้ไม่อย่าเสียใจพี่น้องว่าฉันนี่สั่งสอนขอโทษน้ำพี่น้องฉันผู้อ่อนปัญญาถึงเวลาจบก่อนนี่บอนลงจบไว้ขออาภัยน้ำท่านผู้หูบางดังอ่อนผิดหูคนบางบอนบอนใดผิดพลาดพังฟังแล้วอย่าก้าวขวนสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อน